คลิปใหม่มาแล้ว
要 look 宽屏ผิว
ก็ลงเข้าไปข้างในเลย
ผมเศร้า
อืมก็ good me นะ Look look พี่เจนอะไร
อะไร
ทำไร
ทำไม สวยอะ I'm sexy girl and hot girl อยู่เข้าใจปะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยค่อยแบบ
เพื่อนได้ยิน music ไหม
ค่อย
Can you
ค่อยปิดตอนผัดกะเพรา
ไม่ได้
เห็นปะใช่ปะ
No อันนี้เสีย <laughs> อยู่ได้ยินไหม
ใจ
แซลมอนมันไม่ขัดเลยเหรอ
ไม่ได้ขัดมันร่วงลงมาเฉย
Oversize.
แกะคือแค่อันติดกะเพราอ่ะอันทำแบบนี้
ๆน้องอันอันเด็ก
อันอันทำแบบนี้เก็บเป็นใบใบ
ดู follow พี่จูนนะ
คนละกิ่ง
Music ถาม เอฟ ซี Music โซลาบิ๊กไหม เสียงดังไหม
ไม่เสียงดัง
จริงเหรออ่ะทำไมเห็นต้น
อันนี้คืออะไร
ใบกะเพรา
กะเพรากะเพรา
กับอ่
กะเพรา
อ่าผัดกะเพรา is
าอันนี้เอาไหมไม่เอา
อ้าว
อ้าว
เอาอ๋อ
is อร่อย อันนี้ไอชอบอันนี้ไอชอบอันนี้
flower เหรอ
yes forward
ดู
พี่จูนทำไมพี่จูนดูแบบทำดูเหมือนทำกับข้าวไม่เป็น
ผัดกะเพรา
คล่องมากปกติมาก
ควาน cooking ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราฉันชอบกินผัดกะเพรา
ตอนแรกจะ advance หมูอบเลยนะ
ทำเป็นเหรอ อย่าอย่าอย่าทำให้
ผัดกะเพรา
แจน
มันยากเลย
มันไม่ได้ยากเลยนะก็เปิดดู
อันไหนน้ำ
แอปส่งแอปแดงเข้าไปทำไม
อ๋ออยากฟัง น้ำอะไรน้ำไหนทำกับข้าว
ก็ได้แล้วหมูอบ ฮะ
น้ำไหนทำกับข้าว
นี่ไง
เอามาล้างก่อนนะขออีกมีอีกน้ำปะ
ได้นี่ไงน้ำข้างๆตัวไง
เฮ้ยตาผ้ามัวอยากไปใส่แว่นว่ะ
ยูชอบกินอันนี้หรอ
Yes อันนี้คือ flower flower of กะเพรา You just for เอ ฟ ซี flower
เอาอีกปะ
ต้องเท่าไหร่อ่ะดีแล้วไหม
Oh
โอ้ so many
yes I like you do crazy อะไรอ่ะ
หมดนี่เลยเหรอ
เออเอาไปเถอะมันเหลือไว้ทำไมอะคะ
ใส่น้ำอีกไหมอ่ะ
ยังนี่ยังไม่ได้ใส่นี่แค่เอามาล้างข้าวเอาน้ำพี่จูนเติมน้ำนะคะ
อ่ะ
พี่จูนเปิดพัดลมยังอ่ะ
เปิดแล้ว พี่ไงอยู่กับน้อง
อืมโอเคโอเคโอเค
หลายต้นเลยอ่ะอันนั้น
ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเราเอาลงไปมันก็สลบหมด
จริงๆ so many ละ
In in pan อ่ะ will นิดหน่อย so many and you with fire is just นิดหน่อย
ทุกคน เราจะเปิดครัวแล้วนะร้านอันอันคิทเช่น
อืม
เราเปิดร้านอันอันคิทเช่น
อะไร
And and you tell F C please uh give popular popular gift ลา
เที่ยวอะไร
help me
Popular gift. Oh, no popular gift.
จริงเหรอ
Another. Any gift.
ใจส้ม is orange heart เหรอ
No.
อะไร
Uh,
face face
one, two, three, four, five, six, seven, seven gift. น่ารักคึกค่ะฉันก็รู้ <laughs>
คนไว้หลังสี่ทุ่มครับ
Indonesia, welcome Indonesia friend.
เอาส่งไปไหน
อะไรเหรอคะ
คนไม่อยู่หัวใจส้มไว้หลังสี่ทุ่มครับ
Yes, 崔诺对妮妮 give,
คุณ
妮妮 give.
ร้อน
เดี๋ยวดิ
ทุกคนจะมีต้าหุงข้าว
崔对拜拜。
โอ้ย เอาเด็ดเสร็จยังอ่ะ
เอ้ยขอโทษขอโทษ มันมีเลขอ่ะ
ไม่เหรอ
เนี่ยมันมีเลข
รู้แล้วเธอหุงไม่เป็นเธอก็อย่ามากำกับได้ไหมเหมือนคนขับรถไม่เป็นแล้วบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ย
ทุกคนเจนิต้า
บนบนบนตอนนี้บนใจทำบน
อะไรอ่ะ น่ารำคาญจริงๆไม่ได้มีหน้าที่ทำอย่างอื่นก็ทำไปดิ
บนบนตู้มาตู้ตู้ตู้ตอนนี้บนนู่นนู่น
อำโนบน พี่จูนไปช่วยน้องมา
ไม่รู้อ่ะ ทำไมอ่ะ
พริกอะพี่จูนหั่นพริกหน่อยดิ
พริกพริกอยู่นี่ไง
พี่จูน หม้ออันนี้ใช้ไม่เป็นอ่ะกด
อ่ะเห็นไหมโถเอ้ยอะโด
คุก
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วข้าวขาวแล้วเนี่ยมันจะเป็นข้าวขาว
คือหนูมองไม่เห็นนะพี่จูนทำไงดีวะ
เนี่ยคือข้าวขาวถูกแล้วคลุกแล้วคลุกเลยคลุก
หนูจะถอดหนูจะไปใส่แว่นแล้วนะ
คลุกแล้วคลุกเลยคลุกเลยคลุกเลย นี่ไงข้าวขาวข้าวขาวจริงๆมันคือข้าวหอมมะลินะเอาเอาใหม่ได้
มันเสร็จแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วใช่ปะไม่ต้อง
มันต้องแบบ
ทำเป็นจริงใช่ไหม ถุง
โอเค
ผักเพรา
ข้าวขาว
Cooking ผัดเพรา
แล้วก็ขาดอะไรทำ
ทำเป็นปะคะ
เป็น
อันอันเขาจะไอ้นี่เสร็จแล้วนะเร็วต่อไปเดี๋ยวหนูจะได้มีเวลาค่ะ พี่จูนเขียงอยู่ไหน
อยู่บนตรง
อันนี้ what's name Thai Thai name
กะเพรา
กะเพราอ่ะอันนี้กะเพรา
Yes.
อือฮึ
อ่า
ที่อันกินอ่ะนั่นแหละเขียงอยู่นี่เราไม่มีครกเราก็เป็นเขียงนะ
อันนี้ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ได้
No, stop ดีแล้ว
ไม่เอา
กะเพรา
ใบเขาเรียกว่าใบใบกะเพราใบกะ
ไปกะเพรา
อันนี้กะเพรา
อืม
อันนี้กะเพรา
ผมไม่รู้ not need show
ใส่หมดนี่เลยเหรอใส่หมดนี่นะใส่หมดนี่นะ
เธอหั่นพริกกันเลย
หมดนี่แหละเนาะ
อืมอืม
ต้องล้างเออ
ฉันมีล้าง
ล้างล้างล้างกระเทียมต้องล้าง
กระเทียมไม่ต้องเอาใส่นี่เลยเธอทำไม่เป็นใช่ไหมอ่ะฉันบอกให้ซื้อซอสมาให้มันจบๆเธอก็ไม่ซื้อ
คนเราอ่ะมันต้องเริ่มจากแบบ original ซื้อทำไมซอสนี่เดี๋ยวเจอดูเช่นเข้าไปโถ
ค่ะเพราะพริกมันต้องโขกเราก็ไม่ได้โขกไงหนูรู้แล้วพี่จูนขอถุงใส่หน่อยดิ
เนาะอะไรอ่ะ
เอาล้างแล้วเสร็จนะเดี๋ยวเอาพริกใส่อันนี้แล้วเดี๋ยวก็โขกรวมกับกระเทียม
ล้าง เราหั่นซอยๆไม่ได้
ซอยๆก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยใส่
เราเราเด็ดพริกก่อนเด็ด
เฮ้ย
ใช่ป่ะมันต้องเด็ดหางออก
เออทำอะไรก็ทำเร็วๆ
ใช่มันต้องเด็ดหางสิถูกปะล่ะต้องอย่างนี้ป่ะ
อ่ะอันอัน stop สวยนะ come on
อะไร
wash กินน้ำหยุดสวยก่อนหยุดสวยหยุดสวยแล้วอยู่มากิน just water
อย่าใช่
ไม่คือว่าไม่สน
อืมสวยเสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วเสร็จยังคะ
อืมเสร็จแล้ว
Come on
ไปดิ
<laughs> ทำอะไร No
มันก็คือการล้างอย่างหนึ่งไงอันนี้เราก็หั่นอย่างนี้เนาะ
เธอทำเธอเคยทำกะเพราไหมเนี่ย
ก็เคยก็หั่นซอยสับสับสับ
เออเธอก็หั่นไปเลยหั่นสับไปเลย
แล้วเดี๋ยวเธอจะมาโขลกในนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมืออ่ะมือมือ
เมื่อเมื่อ
มือ is like what
เมื่อเมื่อ
มือมือมือ
โอเค stop
โอเคดีแล้ว
ดีแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ค่อยหั่นคมเลย จานเสร็จแล้ว
บอกให้ซื้อซอสกะเพรามาก็จบจบแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ยที่บ้านมีน้ำตาลเปล่า มีผงนัวเปล่า
มี ผงผงนัว
ฮะ
ผงนัวมี ผงผงนัวต้องใช้ด้วยเหรอ
เอ้า เราจะเผ็ดไหมอ่ะ มันจะเผ็ดไปไหมน้องจะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เอาไปใส่ตำตำกับตำกุ้งตำก่อน
อย่าโดนหน้านะอย่าไปจับหน้านะพี่จูน
พริกพริกกระเด็นไปนู่นแล้ว พริกอันนี้มันไม่น่าเผ็ดนะ
พี่จูนไม่มีครกใช่ไหม พี่จูนช่วยไอ้นี่หน่อย
ครกเหรอ
อืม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 
มี
เอาเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้
กินข้าวแล้วยังไหมคะทุกคน ใครยังไม่กิน
หิวอ่ะ
ยังไม่กิน
เรามีเครื่องปั่นปั่นอยู่ด้วยนะ
ไม่หนูต้องการ
No?
ไอ้เครื่องที่คุณดู
Okay. ยังค่ะ โอเค
มีสัก
ยังค่ะ ยังไม่กิน
เจ๊
โอเค
หาครกให้เขา
โอ้ย ก็ค่ะ
ขอแค่สากอย่างเดียวไม่เอาครกไม่เอาหนูเอาขวดน้ำมาก็ได้
ฉันไม่หิวค่ะไม่หิว
ไม่มี
เอาขวดไม่เป็นไรมาถ้างั้นขวดน้ำ
ขวดน้ำแบบไหนอ๋อ
นี่ไง ไหนอ่ะเนี่ยเนี่ย นี่ก็ได้
เอากับกับพื้นไหม
อ้าวโหย
มันจะได้
บาปชิบหาย
เจนนิต้าพูดไม่พอ ทุกคน
โอ๊ย
เจนนิต้าพูดไม่พอ มันจะแตกว่ะ
ไม่แตกก็ใส่ช้อนสองถุงเนี่ย
เอากระเทียมอีกป่ะเขาหั่นแบบ
เออพี่จูนทำกระเทียมแบบซอยหน่อย เล็ก
เราใช้ไลน์แมนออกไปซื้อซอสกะเพราหน้าปากซอยไหมจ๊ะ
ๆพี่จูนควรจะซื้อตั้งแต่มาแล้วไหม ไม่มีเวลาแล้ว คือหิวอ่ะ
Wow. <laughs>
โอ้ยเจ็บไง
เออเก่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Hi.
แล้วกระเทียมทำไงต่อเยอะอะ
วันนี้
เดี๋ยวค่อยใส่ตอนผัด
Good. Can can you go there? In there.
อะไรคะ
Here. And look, look you.
โอ้ยมองไม่เห็นจริงๆเนี่ย
มองไม่เห็นดิ
นะ I can't see my eyes is
Your eyes no good.
นี่ <laughs> I need I need sofa
Okay.
ถูกเอาละเอาละ
มา
โอละละนี่เห็นไหมละเอียดกว่าอันนั้นอ่ะ
ไม่หนูต้องการไม่ต้องละเอียดมากไงคะ
เอาจริงเหรอจริงเหรออ่ะแล้วไงอ่ะเอาหมูใส่
พอแล้วพอแล้ว หมูใส่อะไรพี่จูน
ได้แล้ว
พี่จูนเคยทำกะเพราปะเนี่ยไม่เคยทำแต่สปาเกตตี้อะไรโอ้โห
เอาน้ำมันไหม
เอาสิเฮ้ยนี่ก็มีน้ำมันอยู่แล้วพอแล้วโอ้โอ้ไม่เคยทำใช่ไหมสารภาพมาฉันบอกให้ซื้อกะเพรามาไม่ได้ซื้อตอบยังโอ้ my god โอ้ยลูกอันนี้ we will do
Cannot. Cannot 啦。
อันนี้ now way this way this way เอออันไหน good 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 นี่โอเคต่อไปคือทำไม่เป็นใช่ปะเดี๋ยว
เป็นโถเอ้ยมานี่เดี๋ยวทำให้ใส่น้ำมันเพิ่มปะล่ะ
ใช่ปะ
ใส่นิดเดียวไม่ต้องมั้งแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ยเราเครื่องปรุงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ผงนัวหนูอ่ะ
ผงนัวเลยเหรอน้ำนึงน้ำนึงผงฟ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยหรอนี่ไงผงฟ้าไทย
ก็ไม่ดี Cannot.
นี่เอามา
Cannot look.
อันนี้ไง you just here in there ตรง นี้
In there.
yes
Okay.
because we will cooking there
Okay.
this way
มีซอสหอยนางรมไหมปะ
เออเอามาได้เอามาได้ค่ะทำไม
Okay.
ทำไมวุ่นวายมากเลย
อะไรรู้ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เอามาเถอะ
ใส่ซีอิ๊วหวานไหมอ่ะ
ไม่เอา in there is here
อะไร
ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
ซอสหอย
พี่จูนทำไมเยอะอย่างนี้พี่จูนเอามาที่เท่าที่จำเป็นดิทำไมเอามาทำไมเนี่ย
ก็เผื่อมันจะเป็นสีดำไงกะเพราต้องเป็นสีดำหรือเปล่า
ไม่จำเป็น เอาซีอิ๊วขาวเห็ดหอมก็พอ อันนี้คืออะไร
ซีอิ๊วหวานไงซีอิ๊วดำอ่ะ
哒哒哒哒哒哒。
อยากจะดำก็ดำน้ำมันหอย
ไม่รู้ว่า
น้ำตาล
น้ำน้ำน้ำตาลอ่ะ
ผงนัว
ทุกคนรู้จัก it's okay 了，becoming。
ผงผงผง นัวไม่ผงนัวไม่มีอ่ะบ้านไม่มีผง
ไหนบอกว่ามีไงแล้วไม่อร่อยแน่เลยเนี่ย
อืมผง อันนี้น้ำตาลอยู่ตรงนี้ ต้องใส่เยอะหรือเปล่าหรือต้องถุงใหม่
เฮ้ย
เอาน้ำตาลเอาน้ำน้ำตาลอันอันน้ำตาลไหม
พี่จูน มานี่ไหนน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง ทุกคนอย่าอย่าตกใจสิเนี่ยน้ำตาล เป็นแบบนี้เลยนะ
โห แล้วมันงั้นงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่
นี่นี่นี่เราใส่ในนี้
อืม เธอ สามีฉันก็ตาทักมาอยู่นั่นแหละโอ้ มองก็ไม่เห็น
โอเค
哒哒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 。Yes。那我现在买咯。啦啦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 
ให้หนูไปตอบคำถามในเพจน้ำตา
啦啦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 啦。
สรุปคือคุยอันไปไหนแล้วว่าสรุปคือจะทำไหมเนี่ยข้าว
曼谷。
อ่ะโอเคเรียบร้อย
哎。
เรียกเรียกอันอันมา แต่ว่า กลิ่นมันจะแรงที่สุดหน้าต่าง
后。
เปิดประตูอันนี้ได้ไหมเปิดประตูได้ไหม
你。
เพราะว่า
啊你。
ไม่มันจะออก
OK。OK。
พี่จูนไม่เคยเลยนะ
No。
เธอเรียกไอ้อัน
哎。
เปิดไงอ่ะแกะเอาแกะ
哒哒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 。
เปิดเปิดกล่อง
OK。
ไปไหนแล้วอ่ะ
K forever. You no fly.
You look just ผัดกะเพรา so easy นะ Just
Are you so long? But yes.
หืม
You need the three hours. You one time fly?
มันเยอะ
Go P M fly?
คุณมิว
เอาน้ำมันใส่ปะ
ไม่ต้อง
Go P M fly?
ใส่อีกหน่อยก็ได้
เอ๊ะปากละ
กลิ่นแรงมากเลยนะ
You want me help now? I don't know. I know open. I know open double time now. You want now? If you want now, I just now open double time. I can anytime open double time. ไม่รู้ If you want now, I just now open. Open you. Now is 金. You want now open? 金了，金，I'm open 啦。金金 now open. Now I can open four. If you want now, I just now open. Now okay? Now open.
ผงมาม่า
Open.
มีมาม่า
Open. สี่เท่า No. No have. Okay, okay. I'm open now. Now open 啦，金了。Okay. Open. Now open 了。Open 了，ทุกคน Together go ทุกคน Family together go 哦。Okay ทุกคน We are don't just give don't พี่คนคมเปียวช่วยหนูด้วยได้ไหม Okay อ่ะเอ้ย I'm open 啦。哎，you I'm o 哎อะไร <laughs> Family ขอบคุณค่ะทุกคน we are together together gift ได้ไหม Cannot just พี่คนไม่พี่คน Okay okay we are together help together ช่วยหนูด้วย family together ช่วยหนูด้วยไม่ได้พี่คนคมเดียวช่วยหนูด้วยนะ We are together 稍等สี่เท่าสี่เท่า gift 我是สี่เท่า gift สู้ๆนะคะสี่เท่า gift ค่ะ So many people. I open my number one books. Okay, ปะ Wait. <laughs> Too many. ขอบคุณค่ะพี่คุณ Family together, yeah, together. สี่เท่า给สี่เท่า给สี่เท่าอันนี้ก็是สี่เท่า给สี่เท่า给ก็是สี่เท่า给สี่เท่าสี่เท่า Too many. Too many. 啊，too many. 红卡比困。 One 卡比困，Oh my god, so crazy. I can't look 了。Family together, together 四套给，四四四套。อันนี้ก็ได้七秒。Another this this you can. อุ้ย M. M. 啦啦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 ！红沙皮喵，皮喵，you not need character, you can you give no character. You look at me, you give no character. You so many this one, so character. 红沙皮困，上来了，พี่หนู对 look look I can't see. I cannot see 啦。
回首莫赞。高 C N number three now. Three. 我是 crazy 天 N。พี่โอขอบคุณค่ะคุณเมียขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะเอ็มขอบคุณค่ะเฟิร์นขอบคุณค่ะฟูฟูขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามสี่สี่套的，你四套，family together。四套四套。One time you fly, A T M 三สี่ you fly. ทุกคนทุกคน one time you fly. 每日的。
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ